ຂອບໃຈ เด้อ F C
ຂອบໃຈເດີ້ F F C ฝั่งไทย
ฝั่งไทย
ที่มีน้ำใจ
น้ำใจเลี้ยงเฝอ
เลี้ยงพวกน้อง
กราบทักทายสบายดีพี่น้อง F C ที่ฮักหมดสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องทักทายสบายดี F C ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทั่วประเทศทั่วโลกที่กำลังติดตามรับชมช่องของครูออในตอนนี้เนาะเดี๋ยวนี้เฮาอ่ามาอยู่หอพักเนาะหลังจากเลิกโรงเรียนแล้วพานักเรียนออกแรงงานเนาะอ่าทางง่ายอย่างเนี้ยแล้วแล้วก็พานักเรียนมากินข้าวเนาะแลงนี้เนาะครูโอจะพานักเรียนมาเลี้ยงข้าวซอยเนาะเป็นอ่าเงินทุนที่ว่า F C ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากกันเข้ามาเนาะให้อ่าเลี้ยงอ่าก๋วยเตี๋ยวเนาะอ่าภาษาไทยเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวภาษาลาวเอิ้นว่าข้าวซอยหรือว่าเฟอเนาะจะมีข้าวซอยข้าวเปียกเฟอเส้นลอนอิหยังเนาะแล้วก็ครูโอก็เรียงลำดับว่านักเรียนของครูโอเนาะอยากกินข้าวซอยกินเฟออิหยังเนาะอ่าก็แล้วแต่ผู้ใดมักกินตัวใดล่ะก็จะได้กินตัวนั้นเนาะอ่านี่ครูโอก็มาอยู่นำนักเรียนเนาะนี่ก็เป็นหัวหน้าห้องเนาะห้องม สี่หนึ่งซึ่งเป็นนักเรียนประจำชั้นของครูโอเนาะที่ว่า F C เพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นเอ็นดูแล้วก็ส่งเงินเนาะเป็นเงินค้างห้องเนาะแล้วก็มื้อนี้ครูโอจะมาพาน้องๆเนาะขอบใจ F C ทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็พาน้องๆกินข้าวซอยหรือว่าข้าวเปียกเส้นเนาะแล้วก็เฟอก่อนอื่นหมดเนาะครูโอฝากพี่น้อง F C เนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูโอเดเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งภาพบรรยากาศและยังมีอีกจำนวนหนึ่งยังบ่ได้มาเนาะพี่น้องมาอ่าหลังจากที่ว่าออกแรงงานแล้วมีจำนวนหนึ่งไปซ่อมบ้านเนาะอ่าอยู่เดินบ้านเนาะเดี๋ยวครูโอจะถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะอ่าอ่าแนะนำชื่อก่อนอ่ะสัก
สวัสดีน้องชื่อทงว่าอยู่ห้องมสี่หนึ่ง
ธงน้องธงว่าเป็นหัวหน้าห้องเนาะห้องม สี่หนึ่งคือห้องหนึ่งจะมีอ่าหัวหน้าห้องเนาะอ่าสามคนแล้วอันนี้เป็นผู้ที่หนึ่งเนาะธงว่าเป็นผู้ที่หนึ่งออจะถามว่าธงว่ามีพ่อมีแม่บ่
น้องบ่มีน้องบ่มีพ่อแล้วแต่ว่ามีแม่แม่ไปเอาผัวอยู่ไทยแล้วแต่ว่าแม่ยังบ่ได้ตายแต่ว่าแม่ไปเอาผัวอยู่ไทยแล้วแต่ว่าพ่อตายอยู่พ่อตายเศร้าๆแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่นำแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าแต่ว่าได้ห้าปีได้ห้าปีก่อนนี้พ่อเฒ่าก็ตายแล้วก็ยังแม่เฒ่าคนเดียวอยู่นำแม่เฒ่าเดี๋ยวนี้
เนาะพี่น้องคือโรงเรียนเฮานี่เป็นโรงเรียนที่ว่าอ่าเด็กกำพร้าเนาะบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วก็เป็นเด็กอ่าเขาเอิ้นว่าเด็กอ่าทุกข์ยากเนาะหรือว่าทุกข์จนเนาะบ่มีอ่าทุนที่ว่าจะเรียนแล้วเพิ่นเนาะแบบเป็นโรงเรียนที่ว่ามีหอพักให้อยู่เนาะแล้วก็มีนโยบายจากรัฐบาลเนาะหลายๆอย่างเนาะให้น้องๆนะเนาะแล้วก็ธงว่าเนาะอ่าเป็นเด็กกำพร้าเนาะคือธงว่าได้เว้าเนาะธงว่าเป็นคนชนเผ่าม้งเนาะอาจจะเว้าบ่อ่าแจ้งปานใดเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศน้องๆเนาะเดี๋ยวอ่าเราจะไปกินข้าวเปียกข้าวซอยกันก่อนเนาะน้องๆอาจจะหิวแล้วเนาะเราไปกินกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะ
ສະບາຍດີ ນ້ອງຊື່ສາຍຝົນ ຮຽນຢູ່ ມ ม สี่หนึ่ง
กินหยังนี่
ข้าวซอย
น้องกินข้าวซอยโอ้ได้กินข้าวซอยมักบ่ข้าวซอยหั่น
มัก
โอเคเนาะอาจารย์ไปอ่าสัมภาษณ์ผู้อื่นต่ออ่าน้องปุ้งเลย ตามใจ
สบายดี น้องชื่อมิโซะ
มิโซะจักปีแล้วมิโซะอายุจักปีอายุสิบห้าปี น้องกินหยังหั่น
เฟอ
อ๋อน้องกินเฟอร์มักเฟอร์เนาะโอเคเอาเอาผู้อื่นเอาปรุงเลยตามใจปรุงเลยปรุงเลยเอาพิมพ์นักเรียนเก่งใส่ภาษาลาวนี่
สบายดี น้องชื่อนางพิม
กินยังพิมพ์
กินเฟอ
กินเฟอร์มักเฟอร์น่ะ
มักสบายดี น้องชื่อสาวท่อ
เสาทอดเสาทอกินยังเสาทอ
กินข้าวซอย
อ๋อน้องกินข้าวซอย มักบอกข้าวซอย
มักจ้ะ
สบายดี น้องชื่อเท่าว่าน้อง
น้องกินยัง
กินข้าวซอย
โอ้
สบายดี
น้องชื่อวายุวะ
น้องน้องซื้อยัง
วายุวะ
ชื่อพุ่งเฮอ
อ่า น้องซื้อทงเฮอทงเฮอกินยังเอายังกินยังหันข้าวซอย น้องเด้
กินข้าวซอย
กินเลยแซ่บบ่ยังไม่ได้กินเทื่อ <laughs> อันนี้แมนยำยำแล้วเดี๋ยวกินแล้วอาจารย์สิแจกยำยำกับขนมซื้อแล้ว เมื่อวานนี้อาจารย์ไปซื้อขนมแล้วก็แม่ค้าเพิ่นเอาให้เนาะขนมตัวนี้ แต่ว่าเอลเซ่นี่มันอาจารย์ซื้อเนาะอาจารย์ซื้อซองรสซองซี่เนาะเป็นมะพร้าวกับอ่าสตรอเบอรี่แซ่บบ่พิมพ์แซ่บยังจำนวนหนึ่งยังบ่มาเทื่อยังเตะบ้านอยู่บ่นึงมาแล้วค่อยกินน้ำลังครูโอก็จะกินน้ำลังเฮียน กินข้าวเปียกเอา เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็หลายอย่าง มีผักกับ มีมะเขือผู้ใดกินมะเขือแด่ผู้ใดกับมะเขือแด่อันนี้กะปิเนาะกับกะปิ มักบ่
บ่มัก
ตรงว่าบ่มักอ่ะ
บ่มัก
ผู้ใดมักกะกับเด้อโคก็จะกินคือการเนมาปรุง <laughs> กำลังปรุงกำลังปรุง เครื่องปรุง ใส่ซอสมักเลน โอ้โหโลลายปุด แล้วก็ซีอิ๊วดำ น้ำปลา แล้วก็มีเกลือแป้งนัว น้ำตาล มะเขือนี่คือมะเขือเปียก ใส่มะเขือเปียกนำแซ่บบ่นี่หน้าตาข้าวเปียกเป็นแบบนี้มึงสิโลใส่สิ้นหั่น <laughs> ซิมเบิงซิมเบิงพานักเรียนกินตัวเองก็อยากกินเนาะหิวข้าวพี่น้องอืมกับผักผักกับใส่เลยนั่นยังลิ้นกีฬาอยู่ลิ้นแล้วแล้วก็พากันมากินเด้อซ้อมบ้าน อืมข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นภาษาลาวเขาเอิ้นว่าข้าวเปียกเส้นภาษาไทยเอิ้นว่าหยัง
อ่า
อืมลาเผ็ดนี่อาจารย์ใส่น้อยนึงเผ็ดแท้เผ็ดบ่า <laughs> นี่ก็ห้าโมงไปสิบนาทีมีลูกชิ้นมีลูกชิ้นแล้วก็ซี้นควายถ้าว่าอยากได้ซี้นงัวก็ได้ซี้นหมูก็ได้ซี้นเป็ดซี้นไก่ก็ได้แล้วแต่เฮาสิมักอ่าเป็นอะไรอิ่มบ่
อิ่ม
อ่าเป็นอะไรแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะฝีมืออาจารย์แสงเดือนนี่แซ่บเด้เนาะ <laughs> มื้อหน้าเฮากินอีกเนาะอ่าเฮาก็เบิ่งเงินเฮาถ้าว่ายังพอเนาะอ่าโอกาสหน้าเฮาจะกินอีกเนาะแล้วก็มีบางน้องที่ว่ายังบ่ทันมาเนาะเขาเจ้าซ้อมกีฬาพู้นเนาะยังซ้อมกีฬายังบ่แล้วเทื่อแล้วอาจารย์เพิ่นบ่ให้มาเนาะอ่าน้องๆที่ว่ามากินเดี๋ยวนี้หั้นบ่ถูกซ้อมกีฬาเนาะก็เลยอ่าไปมากินก่อนเนาะแล้วก็ผู้ใดยังมานำหลังแล้วก็จะได้กินนำหลังเนาะอ่าได้กินหมดทุกคนแน่นอนเนาะผู้ใดบ่ทันมาก็มื้อหนึ่งอาจารย์ให้มากินนำหลังแล้วอาจารย์อ่าเมื่อกี้อาจารย์สัมภาษณ์ธงว่าเนาะซึ่งเป็นหัวหน้าห้องเนาะแล้วก็อาจารย์อาจารย์จะมาสัมภาษณ์น้องเนาะอ่าแล้วก็มาสัมภาษณ์น้องๆเนาะว่าอ่าเป็นแนวใดเนาะได้กินอิ่มเนาะแซ่บแล้วก็สิมาสัมภาษณ์น้องสาวทอเนาะว่าสาวทออ่ามาอยู่นี่รู้สึกแนวใดได้มาอยู่นี่จักปีละ
สี่
สี่ปีเนาะอ่าตั้งแต่มหนึ่งเนาะ
โดย โดย
อ่าน้องสาวท่อน้อยได้มาเข้าโรงเรียนตั้งแต่มหนึ่งเลยพี่น้องเนาะแล้วก็น้องมีพ่อมีแม่อะ
มีแม่บ่มีพ่อ
อ่า แสดงว่ามีแต่แม่เนาะมีน้องสาวท่อมีแต่แม่บ่มีพ่อแล้วเป็นลูกกำพร้าเนาะแนวใดก็ตั้งใจเรียนนั่นแหละเนาะ
โดย
บ่มีพ่อแล้วทุกมื้อนี้ผู้ใดส่งเงินให้
แม่
แม่ แม่บ่เอาผัวใหม่เลยอะ
บ่
อ๋ออยู่คนเดียวแล้วมีเอื้อยน้องจักคน
มีเอื้อยสามคน อ้ายสามคน
หลายอยู่เนาะแต่ว่าบ่มีพ่อเนาะมีแต่อ้ายเอื้อยน้องเนาะอืมแล้วก็แนวใดก็อดเอาเนาะสี่ปีแล้วมาอยู่นี่เนาะรู้สึกแนวใดที่ว่าอ่ามี Fc ทางฝั่งไทยเพิ่นอ่าช่วยเหลือเราเอ็นดูเราแบบนี้หั้นนะรู้สึกแนวใดที่ว่ามี Fc เพิ่นเอ็นดูแล้วก็อ่าส่งเงินมาให้อ่าพวกเราอ่าเลี้ยงข้าวเนาะเลี้ยงข้าวนมเราน้องรู้สึกแนวใด
รู้สึกดีใจ ซาบซึ้งใจ แล้วก็ขอบใจ
อ่าน้องๆเพิ่นจะเว้าบ่เก่งเนาะเว้าบ่เก่งแล้วก็ยังขี้อายเนาะยังขี้อายอยู่ เป็นแนวใดก็อย่าเนาะให้ตั้งใจเรียนเนาะสิ่งที่ว่า Fc ฝั่งไทยเพิ่นเป็นห่วงก็อยากให้พวกเรานี่ตั้งใจเรียนเพิ่นว่านะอยากให้พวกน้องตั้งใจเรียนเนาะตั้งแต่นี้ไปเนาะให้ตั้งใจเรียนเนาะพี่น้องอ่าท้ายนี้เนาะครูก็ซาบซึ้งแล้วก็ขอบใจเนาะครูก็กราบขอบใจเนาะอ่าขอบใจ Fc เนาะแล้วก็พี่น้องชาวไทยทั่วโลกเนาะที่ว่าอีตนเอ็นดูน้องๆแล้วก็ครูลาวเนาะอ่าที่ให้การช่วยเหลือเนาะอีตนน้องๆส่งเงินมาให้น้องๆเนาะให้ครูโออ่าซื้อของกิน ซื้อขนมเนาะเป็นขนมเป็นอ่าเลี้ยงข้าวซอยหรือว่าก๋วยเตี๋ยวน้องๆเนาะในมื้อนี้เนาะอ่าครูโอก็ขอบใจแล้วก็ตางหน้าน้องๆเนาะอ่าเว้าเพราะว่าน้องๆเว้าก็บ่ค่อยจะเก่งแล้วก็เว้าเนาะก็เว้าง่ายๆน้องๆยังขี้อายเนาะเว้าบ่เก่งปานใดเนาะครูโอก็ตางหน้าเนาะขอบใจแล้วก็อ่าครูโอก็ขออวยพรเนาะอ่าขออวยพรให้ Fc อ่าที่ว่าส่งเงินมาให้พวกเราเนาะอ่าพอนำลังอาจารย์เด้ออาจารย์จะอวยพรให้ Fc เพิ่นเนาะพวกเราขอบใจ Fc
ขอบใจ
อ่าขอบใจ Fc ทางฝั่งไทยแล้วก็ชาวไทยทั่วโลกเนาะที่ว่าอีตนแล้วก็ส่งเงินมาให้พวกเราอ่าครูเนาะแล้วก็น้องๆขออวยพรให้ Fc อ่ารวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะทุกประการเนาะซื้อได้ขายม่านร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง มีเลือกกินเรือไส้เนาะมีเรือไว้เฮ็ดบุญต่อยอดตลอดไปเนาะอ่าเดี๋ยวนี้เราสิไปแจกขนมเนาะอาจารย์จะแจกขนมให้ก่อน
ใช่
อ่าต่อไปมาไหมมาไหมอาจารย์มีเวียกได้
ใจ
เออ อ๋อโอเค
สุกสะครเอาอย่างข้าวซอย สุกเกียงตาบเลยแซ่บเนาะ แซ่บ อืมอันนี้กินเฟอร์ได้กินซีนซีนต้อน <laughs> ผู้ใดผู้ใดกินข้าวซอยนี่ได้กินอันซีนบด <laughs> แซ่บบ่นาง ป้าสมัยนั้นก็มักสู้ดันกินข้าวซอยอะนะ <laughs> แล้วมาเปลี่ยนเดี๋ยวนี้กินข้าวเปียกไล่กว่า อ่าแล้วเรามาไว้มาไหม ผู้ชายบอแล้วเทือกอะพวกน้องผู้หญิงแล้วแล้วก็มากิน ผู้ใดจะกินยัง รายงานอาจารย์แสงเดือนเลย ผู้ใดกินเฟอร์กินข้าวเปียกเส้นร่อน ตามใจกินยัง สีสมุทรกินยัง
หันมา อ่ะ มานั่งท่ากิน ข้าวเปียกผู้ใดกินข้าวเปียกยกมือ ผู้ใดกินข้าวซอยยกมือ ผู้ใดกินเฟอร์ยกมือ <laughs> อ่าสบายดี Fc เพิ่นเด
สบายดี Fc
เป็นได้ไปซ้อมบ้านเมื่อยอ่ะ
เมื่อย แต่ก็ม่วน
ม่วนอย่างผู้ชายเนาะ
เป็นกีฬาที่มันโคตรม่วน
<laughs> คาโจนี่ได้ไปแข่ง กีฬาอยู่ ไปแข่งอยู่ เวียดนามเนาะเอาอาจารย์สัมภาษณ์ก่อนก่อนจะได้ไปกิน
สบายดี Fc หมดทุกคน
น้องซื้อยาง
สีสมุทร
อยู่เมือง
ห้วยทราย
อ่าเมืองห้วยทรายเป็นอะไรเมื่อยบ่เตะบาน
บ่ค่อยเมื่อยปานใด
ม่วน
สบายดี น้องชื่อนาหัว
อ่ะเอาหัวไปเซ็งนักเรียนเก่งเทแล้วเตะบานเมื่อยบ่ซ้อมบานเมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด
อ่าน้องอยู่เมืองหยัง
เมืองต้นเผิ้ง
อ่าอยู่ต้นเพิงอ่ะเบิ่ง <laughs> เฮ็ดอันนี้เลยวะ อ่าเอาเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟก่อน
นักเสิร์ฟ
อืมหอมกุนกุนเลย
กินให้อร่อยนะครับ
นะคะโอ้ถ้าจะว่าครับตัวเองเป็นผู้หญิง ผู้หญิงต้องเว้าค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมอยากเว้าภาษาไทยก็ยังเว้าบ่เป็น โอ้ยเอ้า แนะนำตัวแน่
สบายดีน้องชื่อนางจัน
มาแต่เมืองหยัง
เมืองเมือง
น้องกินหยังหัน
เฟอร์
อ่าเฟอร์ได้กินต้อนเนาะได้กินต้อนแล้วก็ลูกชิ้นเอาไหมให้
สบายดีเราชื่อวัน สกันทองซีหนึ่งอยู่เมืองท่า
อยู่เมือง
สบายดีน้องชื่อคาโจมาแต่เมืองเมือง
เมืองเมืองข้าโจกินหยังข้าโจ
กินข้าวเปียก
อ้าวข้าโจกินข้าวเปียกซีนหยังเนาะเอาซีนหยังนี่
ซี้นไก่
ไก่เนาะเราสามารถเลือกซีนได้เนาะ ข้าโจได้ไปแข่งกีฬาอยู่ประเทศเวียดนามแม่นบ่
แม่น
อื
เป็นอะไรรู้สึกแนวใด
ຮູ້ສຶກດີໃຈ
อ่าดีใจเนาะแล้วได้ที่หยังล่ะ
ที่สอง
อ๋อได้ที่สองแล้วที่หนึ่งนะทีมใดใด
ที่หนึ่งอันแขวงหลวงพระบางได้
แขวงหลวงพระบางได้ที่สองคือชื่อว่าสุดยอดเนาะเอาโอเคเอาปุ้งปุ้งบัดนี้ปุ้งแล้วก็กินมื้อนึงอาจารย์แจกขนมกับย่ำย่ำอีกมาแซ่บบ่สิสมุทร
แซ่บ
มึงดูป้าโทดำอีกปิ๊ก <laughs> มันเป็นแนวเนาะมันเป็นชนิดนี้เอาบ่เอาผักกับอ่ะสิสมุทรไก่ผักกับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะป้าดภาษาไทยก็ออกแล้วบ่เป็นอ่ะสิสมุทรเว้าภาษาไทยเป็นอ่ะอ่ะลองเว้าเบิ่งดูเอ้าเว้าเว้าเว้าภาษาไทยเบิ่งซะนะกินหยังกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยว แม่นบ่ก๋วยเตี๋ยวนี่
<laughs>
หืม <laughs>
บ่แม่นติ
แซ่บบ่แซ่บบ่คะโจ้
แซ่บแซ่บทั้งแซ่บทั้งม่วน
ทั้งแซ่บทั้งม่วน อือหือเบิ่งนางกินน่ะตาแซ่บเบิ่งดู โอ้โห
สุดยอดไปเลย
เบิ่งนางกินตาแซ่บเผ็ดอ่ะ ผู้ใดมักเผ็ดแด่อยู่ในนี่ อืม <laughs> เมื่อกี้อาจารย์ใส่น้อยหนึงเผ็ดแท้เผ็ดมา แต่ก็แซ่บ ปกติบ่มักกินเผ็ด แต่ว่าถ้ากินเฟอนี่ใส่ เริ่มใส่เผ็ดแล้ว อืมแซ่บจนเว้าบ่ออกเลยเนาะสิสมมุติเนาะ
แม่น
Fc เพิ่นว่าเลี้ยงข้าวซอย เลี้ยงขนม เดี๋ยวอาจารย์แจกขนมกินละเพิ่นว่าให้ตั้งใจเรียน Fc เพิ่นว่าให้ตั้งใจเรียนว่าแนวใดสิสมมุติสิตั้งใจเรียนบ่
ตั้งใจเรียน
อ่ะกินไปนำอาจารย์สิแจกขนมไปนำอาจารย์มีเวียกอาจารย์สิได้กลับก่อน แล้วผู้ชายหั้นถ้าว่าเข้ามาแล้วบ่นึกให้เข้ามากิน เนาะใจ
ขอบใจ
โอเค
ขอบใจจ้ะ
กินไปพร้อมยายไปพร้อม
เป็นตาแซ่บเนาะขอบใจ
กินไปพร้อมแจกไปพร้อม ประหยัดเวลา
อาโจ ดูสิดูสิมันน่ากินจังเลย
<laughs>
ดูสิดูสิมันน่ากินจังเลย
ตัวตึงในห้องตีนี่
มาก่อนเฮีย
<laughs> ตั้งใจเรียนเด้อสิสมุดเด้อ
โดยอาจารย์
อัน ผู้เว้าเก่งอยู่ในห้องมีแต่ผู้เดียวนี่แหละ หรือว่ายังมีอีก
นี่
ผู้ใด
ทำเอง
<laughs>
เออนางน้ำเพชรเด้เมื่อกี้เห็นน้ำเพชร
กลับแล้ว
น้ำเพชรบ่มากินแล้วก็เอาเงินให้เราไปซื้อหยังเราอยากกินหยังก็ให้เราไปซื้อกินเอา
โคตรแซ่บเลย
อยากบอกนำ Fc บ่
คอย
ขออวยพรให้ Fc ทั้งหลายมีสุขภาพแข็งแรงคอยร่ำรวย
กินยังอ่านี่ข้าวซอย กินข้าวซอยบ่มีไผกินเฟอเลยเนาะผู้ใดยังบ่มาก็ค่อยมากินน้ำลังเด้อบอกหมู่ได้เด้อเอ้าอ่าอ่าผักกับผักกับเดี๋ยวอาจารย์กลับปะแล้วเด้อบอกหมู่เด้ผู้ใดยังบ่กินแล้วมากินเด้อ
ขอบใจเด้อ Fc ฝั่งไทย ที่มีน้ำใจ
เลี้ยงเฟอ
เลี้ยงพวกน้อง พวกน้องดีใจ
และซาบซึ้ง
น้องดีใจและซาบซึ้งที่ Fc มอบให้พวกน้อง ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะครูอาจจะต้องจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากพี่น้อง Fc เนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูโอเดย์เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะอยากให้ครูโอเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเนาะอ่าอย่าลืมเบิ่งโฆษณาช่องของครูโอเนาะครูโอขอบใจเนาะอ่า Fc ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะที่รับชมช่องของครูโออ้าวพวกน้องแต่บายบายกล้องแน่บาย